สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็พาเจ้าไซโคลนลุยงานแล้วครับ นี่นะ ขนข้าวเต็มที่เลย ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายให้ดูเลยครับ มัวแต่เร่งนะ ช่วงนี้งานกำลังเร่งครับ จะก็เกี่ยวข้าวผมก็ขนข้าวนะ ไซโคลนออกงานแล้วครับ ขนได้หลายรอบแล้วนะแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ มันไม่ค่อยมีเวลาครับ คลิปนี้ก็เลย ถ่ายดูสักหน่อย ว่าเจ้าไซโคลนใช้งานได้แล้วนะครับ ขนข้าวได้ สบายๆเลย ไม่ต้องโกยลงนะครับไปก็ยกดำเลย ช่วงนี้ต้องเร่งงานหน่อย นะ รถเยอะด้วยครับ ปีนี้รถเกี่ยวเยอะมาก ของเราไม่รู้จะได้กี่ไร่นะ เกี่ยวไม่ทันเขาครับ รถเรามันเก่าแล้วก็ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวพามาดูหน้างานครับวันนี้เกี่ยวอยู่ตรงไหน จะเกี่ยวเสร็จยังเนี่ย หลายเจ้าเลยวันนี้ คิวงานก็แน่นแล้วครับ โอ้โนไปใจอยู่นู่นครับ ได้งานแล้วครับ ปิจะ ไปสำรวจตอมาครับ นี่นะ ยับเยินเลย ดูผลงานครับ หัวจรวด เกือบ10ตัวครับ นี่นะ หักหมดเลยครับ ชิ้นส่วนอยู่ที่โตครับ อันนี้ราวใบมีด ราวใหม่เลยครับ เพิ่งต่อมานะตัวที่ผมบอกว่ามันสั้นไปเนี่ย รอยโตครับ ต่อเพิ่ม3ใบ ใช้งานยังไม่ถึงวันเลยครับ ดูครับ อันนี้ ราวหัวจรวด
บ้านด้วยคิวหนู
ราวหัวจรวด ดุ้งขึ้นเลยครับ ซ่อมเมานะไม่ได้เปลี่ยนครับ ถ้าเปลี่ยนก็เกือบหมื่นนะ เปลี่ยนราวใหม่เปลี่ยนราวหัวจรวดเปลี่ยนราวใบมีดใหม่ นี่ราวใบมีดเราก็ตัดเชื่อมเอาครับ เอาราวเก่ามาต่อเอา นี่นะจากนี้ครับ ตัวนี้โค้งขึ้นเลยครับ ประมาณ12ใบ12 13ใบนี่แหละนะ นี่ครับ ราวหัวจรวดก็ ตัดต่อใหม่ครับ ดีนะยังมีของเก่าเลยอยู่เนี่ย ราวเก่ามันเหลือนิดเดียวครับก็ ตัดตรงที่มันงอขึ้นออก
ตีน้อยตะโกนกิโลอ้อยใบเมิน น่ารถดำ ได้
ถ้าไม่มีตัวนี้ก็น่าจะได้ยกราวใหม่
ตาทำหน้าเมียรีโมท
หัวจรวดก็ประมาณ10ตัว
มีทางที่
นี่
เร่งรถเกี่ยวเวลเตรวันได้เร่ง
ดูใบมีด
รถเจ๊ตังโอจะโลบอล
นี่
เร่งวงดูดูว่าตามเรื่องเตรโจด
จะ
มือวิธีเธอการนั้นมือเจียงเธอการเจียงนำเจียงเธอขวล โอ้ยไม่เยี่ยมตาบาน อักนาลามโจรอาโจรเลยข้าง
ตะลุย โอ้
อักนาลามโจรอาโจรเลยข้างข้างเงินกุล
มีคนมาเยาะเย้ยด้วยนะ
ตีอากิได้ข้าง